ไหม เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตามนี้นะ โอเค
อุ้ยยาย ไม่ย่านอ่ะ
นิพาพรจอนส่งแลนนั่นหรอนะเบิ้งดูสุดท้าเตะเพิ่นโอ้ย
กูเตะไก่แค่ว่ากูเตะแปะว่าเป็นอ่ะ เจ๋กู ยกไปเลย อู้ปวดตัว
ยิงเข้าไปลูกนี้โอ้ โห โก โก นิพาพรเปิดลูกนี้นะครับไม่หนักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเล่นทางนะผู้รักษาประตูสุนันทาสัมมโนรสพุ่งปัดเข้ามาสุดปลายมือพอดีโอ้โห เอาละครับตอนนี้ให้กรกนกนะครับกรกนกสวนจรูนจะเป็นคนเตะของคณะพวงชมพูจะเป็นประตูหรือไม่กรกนกพบนิพาพร สองคนนี้ไม่ธรรมดาครับกรกนกที่ผ่านระดับประเทศมาแล้ว ส่วนนิพาพรนั้นก็ผ่านระดับประเทศเช่นกัน สองคนนี้อยู่ในทีมเดียวกัน
อุ้ยย่านแท้
เอา นะครับ
กูไม่เคยเตะนะ
ก่อนกระโดดยิงโอ้ยแม่ลูกนี้นภาพรนิพาพรบอกว่าไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าเจ็บตาเล็กน้อย เนื่องจากฟุตบอลโดนหน้านะครับโอ้โหกรกนกเซ็งเลยนะครับลูกนี้เอามาดูครับข้างด้าน เบญจมาศนะครับเอานักวอลเลย์บอลไปยิงลูกโทษมันจะเป็นเช่นไร
นิดเดียวละนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ไอ้สูอีเมล
ปฏิมาพรนะครับปฏิมาพร
ไม่เข้า
โอ้ยนะครับลูกนี้โอ้โห สุนันทาพุ่งรับอย่างสวยงามนะครับลูกนี้ ปฏิมาพรนะครับกะจะเล่นทางนะครับแต่ว่าไปจกดินก่อนลูกก็เลยเบา
แล้วกูเตะมาได้
โอ้ แน่ สุนันทาไม่ติงคิงนะเมื่อสักครู่นะครับ น่ารักตอนนี้ ปาริชาติ ปาริชาติสุวงศ์นะ ปาริชาติสุวงศ์เจอกับนิพาพร นะครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ลูกนี้นะครับปาริชาติยิงสวยจริงๆครับตั้งแต่เห็นมานะครับยิงชนคานกระดอนตกพื้นแล้วกระดอนเข้าไปอย่างสวยงาม ถ้าเป็นสนุกเกอร์ก็3ชิ่งเลยครับเมื่อสักครู่ ยิงเข้าไปแล้วครับปาริชาติสุวงศ์ตอนนี้เป็นหน้าที่ของโนรินนะครับโนรินมานะสิน นะครับหลายคนบอกว่าโนรินนี่ยิงเข้าแน่นอนนะครับ แต่สุนันทาบอกว่าไม่แน่นะครับ ยิงโอ้โห ไม่เป็นประตูครับโอ้ยิงได้หนักนะครับทิศทางใช้ได้ไปโดนชนคานนะครับแต่ว่าไปชนคาน ในเหลี่ยมที่มันอยู่ตรงกลางนะครับลูกบอลกระดอนออกมาด้านหน้าออกข้างนะครับโอ้โหกุมหัวเลยนะครับโนรินมานะสินนะครับโอ้จากหัวหยุ่งๆและหยองได้ปะนะ <laughs> โอ้น่าเสียดายครับยิงสวยครับเมื่อสักครู่เอามาดูพวงชมพูบ้างใครเนี่ย พวงชมพูคนนี้ชื่อ เรียนเชิญครับท่านร้อยตำรวจตรีสยาม นะครับ เรียนเชิญครับพร้อมคณะท่านนะครับ เรียนเชิญเลยครับตอนนี้ขอบคุณนะครับที่ได้มาดูแลความเรียบร้อยนะครับ
ยายเกดสู้ๆยายเกดยายเกดยายเกด
ครับบอลมาตั้ง เขมิกา เขมิกา เขมิกาถอยหลังมา ยิงมาลงที่โอ้โห นะครับแม่สกัดได้นะครับแต่ว่าลูกนี้นะครับลูกนี้เป็นประตูไปโอ้ยนะครับ
ได้อย่าเดียวได้
เบญจมาศนำอยู่ใช่ไหมครับ คณะพวงชมพู นั่ง
ได้เด้อได้เด้อ โอ้ พอละละ จะได้ เอาไม่ได้ปะ ย้อนเวลาได้ปะ
โอ้ยลูกนี้ พวงชมพูนะครับ แม่ โอ้ตายตาย โอ้ ลูกนี้นะครับมาดูเบญจมาศตัดสินนะครับถ้าเบญจมาศเข้าเอาแชมป์ไปเลย นะครับกรรมการบอกว่าฟังเสียงนกหวีดก่อนนะครับโอ้โหโอ้ยห่าวขนาดวะดีดสนนังตับตับตับนะ เอ๊บ โอ้ยนะครับลูกนี้ไม่เข้านะครับโอ้ อะไรจะเกิดก็เกิดนะครับตอนนี้คณะพวงชมพูปรึกษาหารือกันแล้วก็ออกไป ว่ามันออกไปย้อนว่าเจ้าของอยากเตะเนี่ยมูเขายันออกไป <laughs> เพราะว่ามันกดดันครับยอมรับเลยว่ากดดันนะครับ อ่ะมาแล้วครับ เกณฑ์กีฬาบินชา นะครับโอ้ตัวก่อนจะเตะมัดผมอย่างดีนะครับรวบผมก่อน ถ้าเจนกีฬายิงลูกนี้เข้าเสมอครับ นะครับ ด้วย โอ้โหตั้งท่า เจนกีฬานิพาพร เจนกีฬายิงลูกนี้โอ้ ไม่เข้าครับโอ้โห ไม่เป็นประตูผลการแข่งขันฟุตบอลหญิงม.ปลายชนะเลิศประจำปีการศึกษา 2565 ได้แก่คณะเบญจมาศโอ้โหสุดยอดครับขอบคุณนะครับทางด้านท่านร้อยตำรวจเอกณภัทรนะครับยุทธยานะครับกับท่านร้อยตำรวจตรีสยามนะครับ ลือกำลังนะครับที่มาให้กำลังใจกับลูกหลานของพวกเรานะครับมาดูความเรียบร้อยนะครับความปลอดภัยขอบคุณนะครับท่านผู้กำกับพันตำรวจเอกโกศินทร์ศาสตร์วงศ์นะครับที่ได้ให้ความอนุเคราะห์เจ้าหน้าที่นะครับในการอำนวยความสะดวกเรื่องของการจราจรเรื่องของความปลอดภัยนะครับก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับขอเสียงปรบมือดังให้กับนักกีฬาทั้งสองทีม แพ้เขาเราไม่เศร้าเราไม่โศกเพราะโชคของเราไม่ดียิ้มเถิดจงยิ้มเสียทีแพ้เขาปีนี้ปีหน้า เราพยายามใหม่นะครับ ครับคู่ต่อไปเตรียมตัวฟุตบอลคู่สุดสนุก